Say hi กับวัยรุ่นชาว Mobile Legends ไมบอกทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมการเล่น Rising ของผมนะ เป็นรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ใครชนะไปก่อน สอง เกมก็คือเป็นแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับ โอเค ไม่พูดไม่จาเยอะ
Okay.
ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go!
Welcome to Mobile Legends!
โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เริ่มแรกผมจะอัพเป็น skill สองมาก่อนนะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับแล้วก็ซื้อ เป็นรองเท้า roam สีแดงมานะ
Smash them!
อันนี้ผมจะเล่นเป็นแผนฟาร์มไวนะครับ
All troops deployed!
คือเล่น roam จะฟาร์ม buff ให้ป่านะครับ ให้ป่ามาเก็บ buff แล้วก็ฟาร์มเก็บเวลห้าไวๆนะ อันนี้ผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่นไปพากไปเหมือนปกตินะครับ อันนี้จะมาเป็นการพากทีหลังนะ เพราะว่าในการเล่นจริงๆมันเดือดมากต้อง call เกมกับเพื่อนนะ โอเค อันนี้หลิงเราก็โดนบังคับกด smite ไปนะครับ แล้วก็ low ไปนะ เดี๋ยวมาแก้เลือดตรง buff นี้ได้นะครับ buff แดง โอเค ผมก็ฟาร์มหินต่อนะครับ ให้หลิงช่วยเขาฟาร์มไป โอเค จากนั้นเราก็จะไปต่อที่แมงสาบนะครับ อันนี้เราจะไม่ช่วย mage เคลียร์นะครับ เพราะ mage เราเป็นคิมมี่นะ ผมว่าน่าจะไม่เป็นไรหรอกกับฟาซ่า แล้วก็ชู แต่แบบคู่กลางเขา strong มากเลย เป็นฟาซ่าเป็นชูนะ โอเค อันนี้ชูเขาก็มาดักอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ตี้ที่ผมเจอก็จะเป็นตี้คานาแกนนะครับ นี่แบบผม respect roam เขามากเลย ชูซลิ แบบชูคนนี้เขาโหดมาก โอเค หลังจากที่โดนดักทาง creep กิ้งก่าของฝั่งศัตรูไปครับ หลิงผมก็กลับมาฟาร์ม creep กิ้งก่าฝั่งตัวเองนะ อันนี้หลิงเขาก็กลัวๆนะว่าจะมีฮายาดักอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมก็จะแปลง skill หนึ่งแล้วก็มาเช็คให้นะครับ ก็วิ่งติดๆหน่อยนะ แล้วก็จะมาเสิร์ฟตรงปูตัวนี้ให้หลิงนะครับ เพื่อให้หลิงจะเวลห้านะ อันนี้ซีซี่เขาก็รู้ข้อมูลละ เขาก็ call บอกเพื่อนเขาแล้วแหละ ให้ชูเขามาบีบบังคับให้หลิงกด ulti นะ ไม่มี ulti เล่นตอนเต่า โอเค แล้ว buff ก็กำลังจะเกิดด้วย นี่ชูเขาเล่นดีมากเลยนะครับ เขาแบบเขามาบีบพวกผมตลอดเลย ตอนนี้ buff เกิดนะครับ ผมก็มองดูแล้วว่า เฮ้ย ปล่อยเต่าดีกว่า เรามาเล่น buff เก็บ buff safe safe กันดีกว่า เก็บชูเขามาป่วนนะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามลาก buff เข้าพุ่มนะครับ อย่างน้อยถ้าสมมติเขาไม่อยู่ในพุ่มเขาก็จะกด smite ไม่ได้นะ อันนี้ผมก็จะบีบฮายานะครับ พยายาม skill ใส่เขาลดเลือดเขาไปนะครับ แล้วฟาซ่าเขาจะมา poke หลิงเรา ชูก็ไล่บี้นะครับ อันนี้ผมโดนซีซี่ลูดตายนะ โดนฮายาลิงเรามาโอเค แต่ลิงเราโดนซีซี่ ulti นะ คือเกมเนี่ยแบบคู่กลางเขา strong มากเลยนะครับ เป็นทั้งชูทั้งฟาซ่า ตัวชงตัว damage แบบหนักมาก แต่ทีมผมแบบเป็นตัวใช้ของสามตัวนะ มีทั้งลิงทั้งมอสโคฟแล้วก็หลิงนะ ซึ่งต้นเกมผมก็จะแบบหืออืออะไรกับเขาไม่ได้มากนะ ก็ช่วยหลิงฟาร์มต่อไป อันนี้ ทีมผมคือแบบรอ late อย่างเดียวอะ ขนาดแบบสามนาทีแล้วโลผมยังไม่สี่เลย แบบสี่ช้ามาก เต่าก็ไม่ได้ ชูมาป่วนอีกแล้ว ชูเขามาหาข้อมูลตลอดนะครับ คือไม่ปล่อยแบบไม่ปล่อยให้หายใจเลยอะ อันนี้ผมก็จะมา โซนให้ยิงนะครับ เพราะว่า wave creep ยิงเราอะมันสูงนะ เดี๋ยวโดนเขา feed creep ได้ ก็มาโซนๆแบบกันชู ชูเขาก็แบบวิ่งไล่ตามหาข้อมูลอยู่ตลอดอะ คือเล่นเป็นงานจัด อันนี้ผมก็จะมาช่วย mage เคลียร์แล้วเอาไปช่วยยิงนะ แต่นี่ผมมาเจอฮายาก่อนแล้วโดนฟาซ่า burst ไปจังหวะนี้ อุ้ยไม่ตาย ฮายาน่าจะไม่มีสับนะ ถึงมาสับก็จะโดนผม stun ไม่ stun จาก skill หนึ่งไปนะ เกมก็จะหาที่รีนะครับ กลับบ้าน แล้ว buff ก็จะเกิดจังหวะนี้ ทีมเขาจะเข้ามาอีกไหม แต่ว่าจังหวะนี้เลนล่างตัวนะ อุ้ยเรียบร้อย หายกันขนาดนี้ชูดักหลังพุ่มนะ ดักหลังป้อมหนึ่ง มาครบเราก็โดนไป โอเคผมก็ลากคิมมี่ไปนะครับ โอ้แต่แบบดูเขาแคมป์กันดิเขาแคมป์กันโหดมากเลย อยู่ข้างชูย่ำมานะครับ คิมมี่กดล้าง คิมมี่ ulti ใส่ อันนี้ผมจะต้องบังคับให้ยา ulti นะ นี่เพราะว่า อุ้ย วันนี้ผมต้องตายนะ แบบเขาบีบกันโหดมาก อุ้ย แล้วดาบหลิงเราเข้าไปอยู่ในกระแพง คือลำต่อไม่ได้ โอเค มอสเราก็พยายามมาช่วยเติมนะครับ แต่ก็ไม่ไหว โอเค ก็ต้องปล่อยเต่าไปอีกเช่นเคย คือแบบตัว late ใช้ของก็ต้องทำใจนะครับ ก็ต้องยอมปล่อยเข้าไป เล่นประมาณหลังสิบนาทีเอา โอเคชูก็ ชงมอสคราฟไปอีก เช่นเคยชูเกนเจอร์ อันนี้จริงๆแล้วผมจะมารับ creep ให้มอสนะครับ พยายาม feed creep รถถังให้มอสนะ เก็บไว้ให้เขาแต่มาไม่ทันนะ creep ดังเข้าป้อมไปก่อน และนี้หลิงเราโดนเบรดอีกแล้ว ก็ชูเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แบบเซริเขาโหดมาก เขาจะมาไล่บี้อะไรพวกผมขนาดนี้ ผมก็เช็คไปนะครับ โอเค ไม่มีตัว อันนี้ผมเห็นมอสเราแบบมอสเราโดนหนักมากนะ ตายแบบตายสองตัวละ ก็พยายามแบบอยากจะมาแก๊งนะ แต่เกนเจอร์เขาก็รู้อะ เราก็จะแบบ gank ยากนะครับ นี่ขนาดเอาคิมมี่มาแล้วนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงเดี๋ยวเกนเจอร์เขายิงเช็ค โอเคเขารู้ละ นี่ผมก็จะส่งคิมมี่ไปกลางนะครับ เพราะแบบพุ่ม L โอ้โห นี่ไงมีของดีจริงด้วย เอางี้เราตายได้แต่คิมมี่เราห้ามตายนะครับ โอเค ให้เขาฟาร์มตังต่อไป ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อกี้คิมมี่เดินมาลายเมื่อกี้ยังไงก็โดนชูเสิร์ฟ อาจจะต้องเสียล้างนะครับ หรือไม่ก็ฟาซ่าหยอดหัวจนตาย โอเค ไม่เป็นไร เราตายดีกว่า หนึ่งเราก็ได้ฟาร์มไปนะครับ โอเค ถือว่าซื้อ space หลิงเราไม่โดนป่วน คิมมี่เราไม่ตาย แต่ตอนนี้มอสเราต้องทิ้งเลนแล้วนะครับ ว่าโดนทีมเขากดดันหนักจัด คือแบบเขาเล่นกันเข้มมากอะเกมเนี้ย vision เขาแบบแน่นจัด ชูเขาทำเกมแบบจัดๆ โอเค แล้วจังหวะนี้เพื่อนผมก็ call นะว่าแบบ ชูอาจจะอยู่ในพุ่มนี้ผมก็เลยลองเช็คไปแล้วก็เจอนะ โอ้โหบอกเลยว่า Rising เกมนี้คือแบบเดือดจัดจัด ชูเขากด skill หนึ่งมาพยายามจะชงนะครับ นี้ผมพลาดมากนะ ถือว่าเป็น misplay นะ ที่เอา skill หนึ่งวิ่งเข้าชน creep อะแล้วก็โดนเกนเจอร์โดนฟาซ่าอะไรก็ ไล่ถ่ายไปเพราะอยากจะกันป้อม โอเค แต่มันก็กันไม่ได้แหละ โอเค ก็ตายไปนะครับ ตอนนี้ศูนย์สี่ละ คือสกอร์แบบหดหู่มาก ชูก็หาข้อมูลอยู่ตลอดว่าหลิงไปไหนหลิงทำอะไร เปิด vision แบบแน่นจัด โอเค อันนี้ผมก็เกิดมาแล้วนะ ก็ เต่าก็คงจะต้องปล่อยนะครับ แต่ผมว่าเขาก็คงไม่เอาเต่าหรอก เขาก็คงจะปล่อยเป็นหลอดนะครับ อุ้ยแล้วจังหวะนี้มอสปักสวย โอเค เขาเอาเต่าไปนะ ผมเล่นเองผมยังจำไม่ได้เลยว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ต้องแบบมานั่งพากย์สดนะ อุ้ยแล้ว ซีซี่อย่างแรง ซีซี่จีฟาซ่าหยอดหัวต่อ พยายามมาชูริเคนนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เราตายได้นะครับ แต่เพื่อนเราห้ามตายนะ อุ้ยแล้วจังหวะนี้มอสคอฟเราปานติสวยแล้วปาติกำแพง หลิงเราละมาเกนเจอร์ตายไหมอุ้ยสวย อุ้ยแล้วหลิงเกือบตายหลิงรอดด้วย ขาดอีก one hit โอเคบุญรักษา โอเค อย่างน้อยก็ได้ กดตังมานิดนึงนะครับ จากบุญนัดตังนะ เนี่ยอันนี้มันก็จะแปดนาทีแล้ว ผมก็ขอรับตังรับเบฟหน่อยละกันเอ้ย แต่ creep ตายก่อนนะ แล้วซีซี่เขาโอ้โหแรงมาก นี่ขนาดแบบซีซี่มีแค่แบบแค่ขวานกับของแท้งอะ คือแรงจัด แบบทีมเขารวยทั้งทีมนะครับ มันก็แบบไม่น่าแปลกใจหรอกว่าทำไมเขาแรงจัง อย่างนี้ผมก็อยากจะได้ creep เอาของมั่งนะครับ เพราะว่ามันพ้นแปดนาทีแล้ว ลมเราสามารถรับ creep ได้แล้วนะ อุ้ยแล้วล็อกสวย นี่ผมหาตัวก่อนฟาซ่าเงี้ยนเดี๋ยวมาอุ้ยซีซี่ ulti โอเค ถือว่าซื้อของได้นะ ซีซี่ก็ ulti อีกประมาณสักยี่สิบห้าวินับไปเลย นี่ก็มีตัวลากเข้าไปอีกแล้ว ก็น่าจะเป็นพี่ชูเซริเจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่ก็ต้องปล่อยเข้าไปนะ แบบเขา strong จริง แบบหืออะไรเขาไม่ได้เลยอะทีมตัวเราใช้ของ นี่เขาก็พยายามบีบเลนล่างเรานะครับ อุ้ย แล้วเราก็ต้องจ่ายลิงไปนะ เพื่อกันป้อม เอาป้อมแตกด้วย อันนี้ผมจะต้องมาแบบบล็อก creep เอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แบบ ไอเพจทองของเราอ่ะมันแตกนะ เพจเคคีของเรา ให้มันอยู่ไว้ได้นานที่สุด โอเคเขาก็โถมเลนกลางผมก็รีเลือดนะครับ เพื่อนผมก็ low กันหมดเลย น่าโดนฟาซ่าหยอดหัวมา เดี๋ยวฟาซ่าไม่น่ามี ulti ป้อมบน ป้อมบน tower สองก็ต้องน่าจะปล่อยนะครับ ให้เขาไป อันนี้ชู อุ้ย แล้วเขากดบล็อก skill สองได้ดีมาก เขาไม่โดน stun แล้ววันนี้ลิง skill หนึ่งแล้วและสามเข้าไป test damage อุ้ย ฟาซ่าหยอดเจ็บอยู่นะครับเนี่ย ขนาดผมมีกันเวทนิดหน่อย ฟาซ่าของเขาแน่นแล้วแหละ โอ้นิดหน่อยอะไรอะกันเวทเนี่ยเพิ่งขึ้นเอง โอเคซีซี่ ulti ไปนะครับซีซี่เขาอยากจะเอา creep เข้าป้อมนะ แล้วก็ทำสำเร็จนะ ให้เพจผมระเบิด ถือว่าเป็นแบบการจ่าย ulti เพื่อกดดันได้ดี โหสกอร์ทีมตอนนี้สามต่อสิบสามคือหนักมาก เมื่อกี้ลิงน่าจะไป pick off จินเจอร์มาครับ อันนี้ผมดูไม่ทันนะ แล้วฟาซ่ากดล้างอุ้ยผมกด skill หนึ่งช้าไป อันนี้แล้วผมโอเค ผมขัดฟาซ่าไม่ได้ผมขัดไฮยาได้นะ แต่ไฮยาก็ยังติดเงาไปที่มอสคอฟแล้วก็วิ่งไปสับได้นะ อันนี้ผม call เกมกันว่าไฮยาเขาเงาหมดแล้วนะครับ ลิงก็เลยเอาได้ฟรีนะ โอเค อุ้ยชูเขา flick ไปแล้วก็ wind walk นะ อันนี้ซีซี่ก็มาจีบผมนะครับ ค่อยๆแชร์กันนะ แบ่งกันกับลิง โอเค แล้วก็ตันชูไป ชูเสียก่อตายเกิด นี่ก็มาสับสับสับวิคิมมี่ลากหัวจนชูตาย ตอนนี้ผมก็ low คิมมี่ก็ low โอเค พยายาม trade value กันนะ โอเค อ่ะ แล้วอันนี้ก็มีสายจากพี่โทรมานะครับ โอเค นิดหน่อย เกมกำลังตึง ลืมเปิดเสียงรบกวน เอ้ย ลืมเปิดระบบรบกวนนะครับ โอเค เข้ามาเกมกันต่อ อันนี้เรา pick off แล้วเราแบบ เราเริ่มการเงินเริ่มกลับมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังห่างอีกเยอะ ประมาณ หกเค จากที่ดูเมื่อกี้ แล้วของตอนนี้ผมน่าจะออกเป็นของกันกายภาพนะครับ น่าจะมาเป็น เอ่อ เกาะใบมีดนะครับ เพื่อเอาเกาะนะ เอาค่าสถานะเกาะ แต่ไม่ได้เอาเอฟเฟกต์หรอก เอฟเฟกต์เกมนี้ไม่ได้ใช้หรอก แบบได้ใช้น้อย นี่ผมก็พยายามจะยึดพุ่มนะครับ เพื่อให้เพื่อนแบบ เพื่อส่ง wave ให้เพื่อนเราเคลียร์ wave ได้ลึกๆนะครับ นี้ชูเขาก็มาไล่นะครับ โอเคพยายามหาสักพุ่มหนึ่ง พยายามแบบ จะได้ฟาร์ม ได้แกนอุ้ยแล้วซีซี่เขาจีบผมมาแรงมากบังคับผมเปิด ulti นะ ulti ของเปเซียเนี่ยจะทำให้ลด damage เพิ่มขึ้นนะครับ แบบจะต้องเปิด ulti เพื่อเอาชีวิตรอดเลยนะ แล้วป้อมกลางก็แตกไปแล้ว โอเค นี่ก็พยายามแทงให้เพื่อนนะครับ อุ้ยแล้วชูเตะผมนะ ไม่ได้เตะมอส อันนี้ถือว่าสวยนะครับ แล้วชูเขาหมดแล้วจังหวะนี้ คือโดนคิมมี่กับมอสเราจีฟรีนะ โอเค pick off เขาไปได้สองคนจังหวะนี้ผมก็อยากจะได้เลนกลางนะครับ ในที่ call กันนะโอเคผมก็พยายามเปิด map ให้เพื่อนเล่นง่ายๆ โอเคเดินมาเจอซีซี่ อุ้ย แต่ว่าเกนเจอร์เขาแรงมากนะครับกับซีซี่และฮายาก็แรงด้วยเช่นกัน โอเค โอ้โหฮายาเป่ามอสมอสหายเลย อันนี้ผม call กันพลาดนะครับ จริงๆแบบถ้าหลิงเราอยู่ด้วย damage เราอาจจะพอฆ่าสักตัวหนึ่งนะ แต่นี้หลิงเราไปเอา blue อยู่ โอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรอู้และหลิงเราลำอย่างผิว แต่ก็โดนแบบเกนเจอร์เอาพลังเงินตบหน้าตายไปนะ แบบทีมเขารวยกันมากๆ ดูดิเกนเจอร์หมื่นหนึ่งลิงเราแปดพันแปดเอง คือจนกันจัดอะเกมเนี้ยโดนหลอดตัวที่สองกันละ คือแบบทีมเขากดดันกันโหดมากเลยนะครับ เขาใช้แบบพลังของฮีโร่ต้นเกมกันอะ ซึ่งพวกผมก็ได้แค่รออย่างเดียว โอเค เรายังมีความหวังลิงกับมอสครับ แล้วก็หลิงที่มีของ
Does not come from the flesh,
ไม่ต้องรีบนะ
but from an
โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เวลสิบสองแล้วนะ พอเวลสิบสองปุ๊บแปเซียก็ได้ลด damage จาก ulti เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เมื่อกดใช้ โอเค จังหวะนี้ก็ call กันใน ก็ call จังหวะนี้ก็ call กันในดิสนะครับ ว่าแบบ creep ไม่ต้องเคลียร์แล้วนะ ก็แบบปล่อยหลอดไหลเข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวดึงหลอดเอาอ่ะแล้วจังหวะนี้ลิงเข้าไป pick off ซีซีได้นะครับ อุ้ย แล้วชูเตะ ลิงเข้าไป วันนี้ชูตายไหมอู้ชูตายถือว่าคุ้มนะ creep บนเข้านะครับ อันนี้หลิงเขาจะอาสาเข้าไปเคลียร์เองนะ โอเคผมก็ต้องรับหลอดกันนะครับ พยายามรับให้ลึกกว่านี้นะ ลากหลอดไป โอเค อุ้ย แต่พาซ่าเขาหยอดนะครับ ก็ลากหลอดไปทางหนึ่ง ไม่หลอดเข้าบ้านนะ นี้เกเจอร์ นี้ทางฝั่งคานาเกนเขาก็พยายามแบบ บีบป้อมบนผมนะ เขาก็ได้ไปบาแลกป้อมบน โอเคผมก็แลกกับหลอดไป ก็ถือก็ถือว่าคุ้มนะครับ เสียแค่ป้อมเดียวไม่โดน mega creep เขตป้อมล่างก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ก็ฟาร์มไปนะครับ จาก creep ที่เขา ปล่อยเข้ามานะ เขาไม่ได้ feed wave นะ จังหวะหลอด โอเคแล้วก็พยายามเคลียร์ creep ใหญ่ของหลอดไป
My words weigh as much as my weapons.
โหป่าแดงน่าจะมีเต็ม
Is to heart.
เรียบร้อย
Strength.
เปิดปุ๊บรู้เลย เป็นร้อย อันนี้ก็ยืนโซนพุ่มเอาไว้นะครับ ส่ง wave ให้คิมมี่เขาได้เคลียร์ creep นะ แล้วก็มอสให้เขาได้ตังค์กันนะครับ โอเคก่อซ้อมผมมาละ เพิ่มความหนาให้ตัวเองนะ ต่อไปผมน่าจะออกเป็นเกาะสนธยานนะครับ นี่
By me.
เอามาลด damage จากฟาซ่านะ แล้วก็ เกนเจอร์ได้ด้วย ในนัดสุดท้าย หรือว่านัดของ ulti
Strength does not come from the flesh, but from an
โอเค late game แล้วเกาะสนธยาเป็นอะไรที่น่าออกนะครับสำหรับแทงบางตัวนะ แล้วก็ในบางโอกาสที่ออกได้ อันนี้ผมก็จะมาส่ง wave ล่างกันนะครับ เพราะว่าป่ามันมืดมากเลยนะ อันนี้พวกผมเช็คป่ากันแล้วอ่ะ เลยสันนิษฐานว่าพวกเขาน่าจะอยู่แถบ ฝั่งป่าบูนะครับ เห็นไหมเพื่อนผมติ๊กละ โอเค แล้วตรงนี้ก็ขอกลับกันเถอะ wave ไม่ต้องทำหรอก ว่าเดี๋ยวจะไปเปิดตำแหน่งนะครับ ให้เขาเห็น โอเค แล้วชูเขาก็ไล่มานะครับ จากป่าบน แล้วก็ฮายา ผมก็พยายามไปโอ้ stun หยุด ulti ของฟาซ่าก่อนเลยวันนี้นัวมากลิงเราลำ ลิงเราวิ่งเข้ามาทุบเกนเจอร์ตายไป ซีซี่ผมก็พยายามแทงซีซี่ให้มอสนะครับ แต่มอสกดกันไกลไป โอเค นี่เราก็ได้นะครับจังหวะนี้ก็คอกันแล้วนะว่า จบได้ไหมโอเค ข้อสรุปก็ออกมานะครับว่าจบไม่ได้ก็เลยแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับว่า ทีมหนึ่งเอาหลอดอีกทีมหนึ่งจะเอาป้อมนะครับ โอเคก็เป็นตัวยิงสองตัวนะครับที่เอาหลอดอันนี้ผมก็แทงให้ไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่ามีดูดเลือดนะแล้วก็หลอดตีแรงมากๆก็เลยต้องขอรีก่อน แล้วป้อมบนผมก็คำนวณไปแล้วนะว่าเราไม่ต้องไปทำนะครับเพราะว่า จะเป็น creep wave ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วหลอดไปนะครับเลนบน โอเคหลอดได้อยู่นานๆนะครับ จะไม่แต่ต้อง wave บนนะ ผมก็จะปล่อยกัน แล้วเหมือนจังหวะนี้ถ้าผมจำไม่ผิดว่ามอคาบเขาอยากจะได้ป้อมล่างนะครับ ก็เลยจะไปส่ง wave ให้เขากัน โอเคตอนแรกผมจะส่ง wave บนนะ ผมก็เลยหันหัวเรือกลับเลย แล้วก็รีบไปโซนให้ เคกับลิงถ้าสมมติเขามาในระหว่างที่ผม skill อยู่อะผมสามารถพุ่งเข้าไปเปิดเขาได้นะ นี่ก็เช็คพุ่มก่อนว่ามีชูอยู่ไหมโอเคอันนี้ก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าชูน่าจะอยู่บนนะ เพราะน่าจะมีชูพี่เซริคนเดียวแหละที่จะน่าที่จะน่าแบบออกมาเล่น อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งฮายา
Is a double-edged sword.
นี่ผมก็พยายามแบบกิ้งเปิด map กิ้งหานะครับตามพุ่มนะ ว่ามีหรือเปล่าโอเคเพื่อนก็ให้ติ๊กหาพุ่มนี้นะครับ โอเคไม่มี ก็เข้ามาเช็คพุ่มแดงนะครับพุ่มอันตราย เอ้ยแล้วเห็นแวบๆอ่าปา skill เช็คไปเขาออกจากพุ่มมาโอเคคิมมี่เราก็ทำกลางนะครับ อันนี้ wave ผมก็จะยังไม่แตะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะรออยู่เหมือนเดิมนะ โอเค พยายามรวมตัวกันแล้วนะครับ ว่าแบบหลอดจะเข้า นี่ผมก็พยายามจะชนฟาซ่านะ แต่พี่เซรีเขาก็ขัดดีนะครับเอา knock up มากด ดัก เอ้ย อันนี้ แทงป้อม โอเค อันนี้หลิงโดนซีซี่ผูกไว้กับผมนะครับ ผมก็เลย กดฮิวไว้ให้หลิง โอเค กันหลิงตายนะ อุ้ย แล้วจังหวะนี้ลิงเราวิ่งเข้ามาสับหินใส่ฮายา นี่ผมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เราเป็นตัวแท้งเราก็พยายามแบบให้ตัว damage เขาตีเราให้ได้มากที่สุดนะ โอเค แล้วจังหวะนี้มอสเราซอยบ้าน หลิงเราก็ตีบ้าน สับของ โอเค ก็จบไปแล้วครับกับเกมแรก พลิกล็อกแบบพลิกล็อกสุดๆ แบบเกมตามแบบตามจัดอะตามหลายเคด้วย ตามเป็นหมื่นเลยมั้งเกมเนี่ยเงินอะ ป้อมด้วย โห คือคานาแกนเขาเล่นดีมากเลยนะ แล้วก็ คือโหดจัดเล่นโอเคแล้วตอนนี้ผมก็รับ damage ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Rising เกมแรก เป็นไงสนุกไหมแบบพลิกไปพลิกมา โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันนี้แหละ เดี๋ยวผมจะต่อเกมที่สองให้ โอเค ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย